สวัสดีครับ วันนี้ผมมีของจะให้ดู ไม่รู้ว่าเรียกว่ารีวิวหรือว่าโชว์ของสะสมไม่แน่ใจเหมือนกันนะแล้วแต่เรียกเรามาดูกันครับว่ามีอะไรบ้าง อันแรกเลยนะ มันเป็น handbill นะ จากงานคอนเสิร์ตนะครับ ไว้แจกตอนโปรโมทตอนโฆษณานะครับผม อันนี้เลยนะครับ Good Charlotte นะฮะนี่เป็น handbill นะฮะ อันนี้ปี สองพันห้า นะฮะ อันนี้ผมมีเป็นโปสเตอร์แผ่นใหญ่นะฮะ ใหญ่มาก มาดูอันต่อไปกันเลยครับ อันต่อไปนะฮะ เป็นอันนี้ Dogstar นะฮะ ถ้าจำไม่ผิดเขาเล่นที่ Indoor Stadium หัวหมากนะครับผม ปี สองพันสอง นะฮะ ใครๆหลายๆคนน่าจะรู้จักนะฮะ อันนี้ Keanu Reeves ครับ อันนี้เป็น handbill นะฮะ เป็นใบที่เขาแจกตอนโปรโมทงานคอนเสิร์ตต่างๆนะฮะ อันต่อไปนะครับผม อันต่อไปนะครับ อันนี้เป็นโปสการ์ดนะฮะ งานคอนเสิร์ต Suede Live in Bangkok นะฮะ อันนี้น่าจะผมจำพศไม่ได้นะฮะ น่าจะเป็นครั้งที่สองสามนะครับ นี่ครับ Red Hot Chili Pepper ปี สองพันสองมานะ เล่นที่ Impact เมืองทองธานีนะครับผม อันนี้เป็นโปสการ์ดเหมือนกัน มีหลายลายมาก แต่ผมไม่แน่ใจว่าลายอื่นของผมอยู่ไหน อันนี้ผมเอามาใส่กรอบเอาไว้ไปเลยนะครับ อันนี้เป็น The Eagle นะ Live in Bangkok นะครับ ปี สองพันสี่ อันนี้น่าจะเล่นที่ Impact เมืองทองธานีเหมือนกัน อันนี้ผมมีเป็นโปสเตอร์ด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวเอาโปสเตอร์ที่สะสมไว้มาให้ดูกัน แต่นี้เป็นโปสการ์ดนะฮะ มีหลายลายเหมือนกัน ต่อไปนะครับ อันนี้ปี สองพันสาม นะครับ Coldplay ครับ เล่นที่เมืองทองธานีเหมือนกันนะ ตอนกรกฎาคม สองห้าสี่หก นะ อันนี้ก็เป็นโปสการ์ดนะฮะ อันต่อไปกันเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นปี สองพันสอง Pet Shop Boy นะฮะ วงนี้ก็มาเมืองไทยหลายครั้งมากแล้วเหมือนกันนะฮะ แต่เป็นวงที่สุดยอดมาก ชอบเหมือนกันนะฮะ วงต่อไปนะฮะ เป็นวงวัยรุ่นแต่นานมาก อันนี้นานมาก มาเมืองไทย อันนี้คือยุค เก้าสิบ แล้วนะ โปสเตอร์อันนี้ อันอื่นๆเมื่อกี้ที่โชว์ไปเป็นปีประมาณ สองพัน กว่า สองพันสอง สองพันสี่ ต่างๆ แต่อันนี้เป็นปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับผม อ่านว่า Ash นะฮะ ถ้า ถ้าสำเนียงผมไม่ผิดนะฮะ เมื่อก่อนเคยเข้าใจผิดว่าเป็นวง Ash เหมือนกัน Ash คาราบาว แต่เขียนว่า เอ เอช เอส นะฮะ อันนี้เล่นที่ Dance Fever นะฮะ Dance Fever ตรงรัชดา นะครับ บัตรเมื่อก่อน บัตร สี่ร้อย บาทเองนะฮะ อันนี้ปีวันเล่นวันอาทิตย์ที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าสี่สอง นะฮะ ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับผม อันนี้ถือว่าเป็นงานแรกๆของผมเหมือนกันครับผม ส่วนอันต่อไปที่ได้ใส่กรอบไว้นะ อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับ เอ่อ เพลงสักเท่าไหร่ แต่ชอบครับ เป็นหนังที่ชอบมาก อันนี้เลยครับ Face Off อันนี้เป็นหนังเรื่องหนึ่งที่ที่ชอบมากนะ จอห์น ทราโวลตาครับ นิโคลัส เคจ ที่เขาเปลี่ยนหน้ากันนะฮะ เรื่องนี้แนะนำให้ดูครับ เป็นหนังที่โคตรเจ๋ง อันต่อไปนะเป็นโปสการ์ดเหมือนกัน แต่ผมยังไม่ได้ใส่กรอบนะฮะ อันนี้ยังไม่ได้ซื้อกรอบมาใส่เลย นี่โปสการ์ดมันจะเป็นอย่างนี้นะฮะ อันนี้ของ The Offspring นะฮะ มีลายเซ็นของมือกลองนะครับผม นี่ด้านหลังของโปสการ์ดมันจะเป็นประมาณนี้นะฮะ โปสการ์ดทั้งหมดมันจะเป็นประมาณนี้ อันนี้ปี สองพันสี่ นะฮะ เล่นที่เมืองทองธานีเหมือนกันนะครับ อันนี้เลย ไม่ทราบว่าใครทันกันบ้างฮะ อันต่อไปเลยนะครับ อันนี้ The Black Eyed Peas นะครับผม The Black Eyed Peas อันนี้เล่นที่ อันนี้เล่นที่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่า อันนี้เล่นที่ บี อี ซี Tero Hall นะฮะ เล่นที่ บี อี ซี Tero Hall ที่ สวนลุมในบาซ่าสมัยก่อนนะครับ อันนี้ปี สองห้าสี่เจ็ด หรือ สองพันสี่ นะฮะ นี่ครับ อันนี้พร้อมลายเซ็นนะ ด้านหลังมันจะเป็นประมาณนี้ สามารถเขียนจ่าหน้าซองถึงตัวท่านเองได้นะฮะ เมื่อกี้ลืมอันนึงนะฮะ ที่ใส่กรอบไว้แล้วนะฮะ คือนี้นะฮะ Linkin Park ส่วนปีผม ผมจำไม่ได้นะ อันนี้เล่นที่ลาน Active Square นะฮะ เดี๋ยวผมมีโปสเตอร์ด้วย เดี๋ยวหยิบดูโปสเตอร์ก่อนว่าเป็นวันไหนกันแน่ อันนี้ อันนี้นะฮะ นี่ตามนี้เลย ยี่สิบ มิถุนาสองห้าสี่เจ็ดนะ ปี สองพันสี่ เล่นที่ลาน Active Square เมืองทองธานีนะครับ อันนี้เป็นโปสเตอร์ของครั้งแรกนะ ต่อไปนะ เป็น อันนี้เป็นบัตร staff นะฮะ ที่ฝากพี่คนหนึ่ง อ่า เซ็นให้ เพราะเขาอยู่หลังเวทีนะฮะ คือไมค์สเติร์นนะฮะ อันนี้เป็นมือกีตาร์นะครับผม พร้อมลายเซ็น ก็ต่อไปนะ เป็นบัตร staff นะครับผม บัตร staff ที่ไว้เวลาใส่ทำงานหลังเวทีนะ อันนี้ของ Pet Shop Boy แล้วก็อันนี้ เอ่อ Pet Shop Boy อันนี้ปี สองพันสอง นะฮะ สองพันสอง แล้วก็อันนี้เป็นของ Suede ปี สองพันสาม นี่นะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นของ Pet Shop Boys เหมือนกัน แต่เป็นบัตรของฝรั่ง อันนี้เป็นงานโชว์ฮะของ Cirque du Soleil เมื่อเมื่อสองสามปีที่แล้ว อันนี้ไม่นาน อันนี้ไม่เก่า แล้วก็อันนี้เป็นของ Suede อีกงานหนึ่งที่มาคนละรอบกันนะฮะ งาน artwork อันนี้ไม่ไม่ได้เขียนปีผมจำไม่ได้นะฮะ แล้วก็อันนี้ของ Keane ตอนมาครั้งแรก อันนี้มีลายเซ็นบางๆอยู่ตรงนี้ อันนี้ของนักร้องนำนะฮะ แล้วเป็นงานแจ๊สที่หัวหินนะ ไม่แน่ใจว่าใครเซ็นให้ละ นานมากอันนี้ แล้วก็อันนี้ เป็นบัตรของดีเจยุคแรกๆเลยนะตอนนั้นรู้สึกอันนี้จะเป็นของ Tiesto นะ ที่มาเล่นที่ลานหน้าเซ็นทรัลเวิลด์ฮะ อันนี้นานมาก ดีเจเติร์ด ดีเจสปิน แล้วก็อันนี้ฮะ วิทนีย์ฮูสตันนะฮะ ปีไหนอันนี้ผมจำไม่ได้ ไม่ได้เขียนปีเอาไว้ แต่นานมากฮะ นานมาก ด้านหลังเขาจะเขียนไว้ว่า anywhere I want to go นะ คือไปได้ทุกที่นะครับ อันนี้ แล้วก็อันนี้ เอลตันจอห์นนะฮะ อันนี้ปี สองพันหนึ่ง เล่นที่ Impact Arena แล้วก็อันนี้นะฮะ อันนี้ของ Santana นะฮะ ตอนนั้นเป็น Chairman Tour ปี สองพันสาม นะ อันนี้นะครับผม เพิ่งเจอนะฮะ เพิ่งเจอ มีใส่กรอบไปนิดหน่อย แต่อันนี้เป็น เป็นของบัตร staff นะฮะ ของวงโตโต้นะครับ มีลายเซ็นไว้อันหนึ่ง คนหนึ่ง ผมไม่แน่ใจว่าเป็นใครละ แล้วก็อันนี้เป็นบัตร staff ของทางฝรั่งนะฮะ เวลาเป็นไปช่วยเขาขนของหรือว่ายกของอะไรต่างๆ ก็จะให้เป็นบัตรนี้นะ เรียกว่า working pass นะฮะ อันนี้ของปี สองพันสาม ครับ เอามาใส่กรอบไว้ แล้วก็อีกอันนึงครับผม อันนี้วงคอนนะฮะ ตอนที่ไปช่วยเขายกของเหมือนกันครับ ไม่ได้ไปทำอะไรหรอก ไปยกของเข็นของช่วยกันติดตั้งอะไรต่างๆ วงคอนนะ ปี สองพันสี่ นะครับผม อันนี้เป็นบัตรสตาฟเขา เอามาใส่กรอบไว้เป็นที่ระลึก เป็นอีกหนึ่งงานที่ประทับใจครับ อันต่อไปนะครับผม อันนี้เมื่อกี้ได้ให้ดูที่เป็นโปสการ์ดไปแล้วนะฮะ อันนี้เป็นบัตรสตาฟของเขาเหมือนกัน อันนี้เขาก็เซ็นให้เหมือนกันฮะ อะตอม นี่ครับ The Offspring ปี สองพันสี่ ครับผม ต่อไปนะ หลังจากนี้จะเป็นบัตรสตาฟนะ ที่ยังไม่ได้ใส่กรอบ ก็จะห้อยเป็นพวงๆไว้อย่างนี้ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เอามากลับมาบ้านนะฮะ เดี๋ยวให้ดูว่ามีอะไรกันบ้าง อันแรกเลยนะฮะ นี่ ของ Red Hot Chili Pepper ก็คืออันเดียวกันกับที่เป็นโปสการ์ดเมื่อกี้นะฮะ ปี สองพันสอง นะฮะ สองพันสอง แล้วก็มีอันนี้ อันนี้เป็นบัตรของทางฝรั่งเหมือนกัน ที่เขาให้มา ส่วนอันนี้เป็นบัตรของทางโปรโมเตอร์นะฮะ เอาเวนนะฮะ Avenged นะฮะ แบบ backstage นะครับผม แล้วก็อันนี้ Sonic Attack นะ เป็นชื่องาน ชื่องาน Festival ว่า Sonic Attack นะ วงที่มาเล่นในงานก็มีวง Anthrax มี Hellyeah มี Death Angel ตอนนั้นนะ เล่นที่ตรงแถวรัชดานะฮะ อ่า แล้วก็มีอันนี้ Noel Gallagher นะฮะ ปันโนของทุกคนนะฮะ อันนี้ต่อไปก็เป็น นี่ Deep Purple Deep Purple นะฮะ อันนี้มาตอน โอ้ในนี้ไม่ได้เขียนปี แต่ไม่นานฮะ ผมจำปีไม่ได้ รอบล่าสุดที่มาครั้งล่าสุดนะฮะ อันนี้เลย แล้วก็มีอันนี้ Lamb of God นะฮะ Lamb of God ของ Overdrive นะฮะ อันนี้ส่วนมากก็เป็นของ Overdrive เยอะมาก ก็เหมือนเดิมครับ ทำหน้าที่เดิม Backstage ช่วยขนของ Set up Stage Hand ต่างๆนะ แล้วก็อันนี้ Uriah Heep นะฮะ อันนี้ปี สองห้าสี่เก้า ที่ บี อี ซี Hall นะฮะ แล้วก็มีอันนี้คือ Suede อันเมื่อกี้เลย แล้วก็อันนี้ โอ้ย ถลอกมาแล้วครับ As I Lay Dying ฮะ อันนี้ As I Lay Dying อันนี้ Keane เหมือนเดิม แล้วก็มีอันนี้นะฮะ อันนี้นะครับผม ชื่องานอะไร Super Rock Group นะ อ๋อ Amazing Union นะ Amazing Union มี Billy Sheehan Mike Portnoy Tony Mac Mac อะไรจำไม่ได้นะ อันนี้ Mac Knight ไม่ใช่ แล้วก็มี Derek Sherinian นะฮะ อันนี้ของ Overdrive เหมือนกัน อันต่อไปนะฮะ thirty Seconds to Mars นะครับ thirty Seconds to Mars อันนี้ปี สองพันสิบสี่ นี่อันนี้ แล้วก็อันนี้ อันเมื่อกี้เลย อันนี้ อันนี้ปี สองพันหนึ่ง อันนี้รอบอีกรอบหนึ่งรอบสอง อันนี้ปี สองพันหนึ่ง โอ้ยโหอันนี้ถลอกมาแล้วฮะ Incubus นี่ถลอกมาแล้ว เรามีอันนี้อีก As Blood Run Black ปี สองพันสิบสาม อันนี้ Ozomatli นะฮะ เล่นที่ Central World นะฮะ ปี หนึ่งเจ็ด ไม่แน่ใจพศอะไรนะฮะ ปี หนึ่งเจ็ด แล้วก็อันนี้เป็น Stanley Jordan นะฮะ ของ Overdrive นี่นะครับ ของ Overdrive อันนี้สายลึกหน่อยครับ จอร์จเบนสัน ปี สองพันสาม นะฮะ จอร์จเบนสัน แล้วก็อันนี้อีกอันนึง เป็น Simply Red นะฮะ Simply Red อันนี้ปี สองพันเก้า แล้วก็เป็นอีกอันนึง อันนี้ก็ปี สองพันสี่ นะฮะ Kitaro Kitaro นี่ก็มาเมืองไทยหลายครั้งแล้วนะฮะ ผมได้ทำสองหรือสามครั้งผมจำไม่ได้ อ่า อันนี้ Kitaro ที่ บี อี ซี Tero Hall ตรงสวนลุมในบาซ่า เนี่ย อันนี้ อันนี้อีกที่หนึ่ง เป็นอีกปีหนึ่งของเขานะ ก็มีปี สองพันสี่ แล้วก็ปี สองพันสิบเอ็ด อีกงานหนึ่ง อันนี้จัดที่ เอ่อ พัทยานะ ไร่องุ่น แล้วอันนี้ The Veronica หัวนี้มานานมาก อันนี้เหมือนมาจัดงานเล็กๆฮะ เปิดอัลบั้ม อันนี้อันนี้ Shadowfall ของ Overdrive เหมือนกันนะฮะ ปี สองพันสิบ อันนี้ Hoobastank ครั้งแรกครับ ครั้งแรกที่มาเมืองไทย จัดหน้าลาน Hard Rock Cafe ตรงสยามนะครับ อันนี้พร้อมลายเซ็น พร้อมลายเซ็นด้วยนะครับ อันนี้ อันนี้ชื่อ Engelbert Humperdinck ผมไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่านะ แล้วก็อันนี้ครับ รุ่นเก่าครับ Larry Carlton ปี สองพันสิบสอง แล้วก็อันนี้ฮะ หนึ่งในตำนานอีกคนนะฮะ ของ บี จี ชื่อ Robin Gibb นะฮะ Robin Gibb เป็นหนึ่งในศิลปินวง บี จี นะฮะ อันนี้ปี สองพันห้า เล่นที่สวนลุมเหมือนกันฮะ บี ซี Tero Hall นะฮะ แล้วก็อันนี้ Steve Vai อันนี้ Steve Vai นะ ผมเล่นที่ Central World นะฮะ ปี สองพันสาม สองพันสิบสาม ฮะ สองพันสิบสาม อันนี้อันนึง Hatebreed อันนี้ก็ของ Overdrive นะฮะ ของ Overdrive ปี สองพันสิบ นะฮะ หมดแล้วนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวรอบต่อไปมีอะไรมาโชว์ ไว้ติดตามกันนะครับ ขอบคุณมากครับที่ชม ฝากกดไลค์ ฝากกด Subscribe ฝากแชร์ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกัน